นับ นี่ว่ากันไปนะ ปิงปองเนี่ยจะเป็นเค้าไพ่ในเค้าไพ่หลักนะ อันนี้ก็มาในลักษณะของปิงปองนะครับ ถ้าเกิดว่าตัดเค้าไพ่หลักออกไปนะ เอ้ย ถ้าเกิดตัดเค้าหลักออกไปนะครับ ก็จะเหลือสามเกอร์ไม้ขีดทึบโป่งนะ แค่นั้นเอง นี่แหละสามเกอร์นะครับ ไม้นี้ยังไม่ลงแล้วกัน อุ้ยสองแต้ม ชืบไหลต่อไหมอ่า ไหลปิงปอง เดี๋ยวมองมาสามเกอร์หน่อยนะครับ ไม้นี้ ปิงปองตอนนี้มาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด โอ้โห ไหลมาเจ็ดตัดแล้ว ไม่น่าจะไปต่อแล้วขอตัดแดงเลยแล้วกันนะ ถ้าเชื่อเบียร์กับเบียร์ตอนนี้นะ ตัวโป่งให้ตัดแดงไปเลย ปิงปองน่าจะไม่ไหลต่อแล้ว มันยาวเกินไป อ่ะ ไม้นี้ขอตัดแดงไปเลยนะฮะ ดูดิ มาหรือไม่ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างสำคัญนะครับ นอกจากจะเป็นเทคนิคการเลือกห้องแล้วเนี่ย สามเกอร์แล้วเนี่ย ก็ budget สำคัญมากนะครับ ก็อย่ามองข้ามแล้วกัน เออ สวย ป๊อกเก้า แม่งป๊อกแปด ห่างกันแต้มเดียว เฉียดไป